สวัสดีครับฟูจิครับบอกไว้เลยครับว่าเทปนี้เป็นตอนที่ตะลึงมากๆครับให้เพื่อนๆจินตนาการตามนะครับคุณหมอกำลังผ่าตัดสมองกำลังเสียบเข็มเข้าไปในกลางสมองแล้วปลุกคนไข้ให้ตื่นขึ้นมาแล้วคุย เอาทำไมต้องปลุกก็เพราะว่าต้องตรวจว่าประสาทมือมันขยับได้หรือเปล่านะให้เช็คประสาทอะไรต่างๆเพราะถ้าไม่ปลุกจะไม่สามารถรู้ได้เลยดังนั้นฮะเป็นวิดีโอที่เสียวไส้แต่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆมากสำหรับคนที่จะมีหนทางในการเลือกหมอเลือกแพทย์และจะมีความรู้ต่างมากมายคนขวัญอ่อนไม่ควรดูพร้อมไหมครับไปดูกัน
นี่คือหัวของคนไข้คุณหมอกำลังใส่เข็มเข้าไปในแกนสมองซึ่งมันอยู่ที่กลางสมองครับเวลาทิ่มเข้าไปเนี่ยต้องใช้สมาธิอย่างมากเลยครับใส่เข้าไปในกลางสมองคุณหมอต้องใช้สมาธิเพื่อที่จะไปเปลี่ยนเซลล์ตรงกลางสมองที่ชื่อว่า VO กะกุซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางแค่ 5 มิลระหว่างทางก็ผ่านเส้นประสาทและเส้นเลือดเพื่อเข้าแกนสมองวิธีการผ่าตัดก็คือการเจาะรูเล็กๆนะครับแล้วก็ใส่เข็มเพื่อยิงกระแสไฟเข้าไปในแกนสมองตรงกลางตรงนี้เขาเรียกว่าชิโชและระหว่างทางก็ต้องผ่านเส้นประสาทและเส้นเลือดสำคัญไอตัวชิโชเนี่ยมันอยู่ตรงกลางสมองครับมันสื่อความรู้สึกและมันมีเส้นประสาทในการที่จะขยับบังคับให้ร่างกายขยับโดยเฉพาะส่วนตรงนี้นะครับที่เรียกว่า VO กะกุเนี่ยเป็นส่วนที่จะทำให้นิ้วขยับได้
ตำแหน่งเนี้ยมีเส้นผ่าศูนย์กลางแค่ 5 มิลเท่านั้น 5 มิลนั่นคือ 1 2 3 4 แค่เนี้ยเล็กแค่เนี้ยเส้นผ่าศูนย์กลาง 5 มิลแค่เนี้ยรีบดูก่อนถูกลบ
เตรียมตัวผ่าตัดคุณหมอเป็นคนปูพลาสติกเองเริ่มหลับแล้วครับแล้วกำลังเริ่มฉีดยาชาให้ทั่วร่างกายครับและกำลังใช้สว่านเจาะสมองแบบนี้ครับ คุณหมอบอกว่าช่วยปลุกคนไข้หน่อยได้ไหมครับได้ครับทุกคนเตรียมพร้อมคนไข้เริ่มรู้สึกตัวแล้วก็เริ่มฟื้นขึ้นมาแล้วครับ ลองเอากีตาร์ให้เขาลองไปเล่นดูซิเป็นยังไงบ้างในระหว่างทางคุณรู้สึกเย็นๆหรือรู้สึกแปลกๆก็ไม่ต้องไปกังวลนะดีดกีตาร์ต่อได้นะคนไข้ก็ลองเช็คนิ้วตัวเองว่ามันขยับได้จริงหรือเปล่า
ใช่ครับเพื่อที่จะดูคนไข้นิ้วที่มีเส้นประสาทเนี่ยเขาขยับตามปกติหรือเปล่านะจึงต้องมีการปลุกคนไข้ที่หลับแล้วให้ตื่นขึ้นมาเพื่อเช็คดูว่าขยับได้ปกติหรือเปล่าครับ
หมอก็เช็คต่อไปว่ารู้สึกยังไงบ้างครับคนไข้บอกตอนนี้รู้สึกมือขวารู้สึกยังชาๆอยู่ครับคุณหมอบอกว่าไม่เป็นไรเพราะเราตั้งใจให้รู้สึกอย่างนั้นเองแล้วตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับใช่ครับคนไข้คนนี้นะครับจะขยับนิ้วนางไม่ค่อยได้นะครับปัจจุบันนี้ดูนะครับว่าเขากลับขึ้นมาได้เหมือนเดิม กลับมาได้ครับเยี่ยมมากเลยครับงั้นต่อไปช่วยยกมือขวายกมือขึ้นหน่อยครับอ้า หุบอ้าหุบ
แล้วหลังจากนั้น 1 เดือนคนไข้ขยับนิ้วนางได้แบบนี้ครับ
ดูครับขยับนิ้วนางดึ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 งโอ้โหขยับได้อย่างสวยงาม
ก่อนหน้านี้ขยับนิ้วนางไม่ได้เลยตอนขยับไม่ได้เป็นแบบนี้ครับ
ในสมัยก่อนแกเป็นนักกีตาริสต์มือดัง นี่คือภาพเมื่อ 14 ปีก่อนนะครับเขาขยับนิ้วนางไม่ค่อยได้ เป็นโรคดิสโทเนียขยับนิ้ว นางไม่ค่อยได้ครับคุณหมอท่านชื่อว่ายามาโตะอิเตสึผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องความสามารถการทำงานเส้นประสาทสมองวันนี้คุณหมอก็มาผ่าตัดสมองให้กับคนไข้อย่างเช่นเคยก่อนผ่าตัดทุกครั้งผมจะรู้สึกตื่นเต้นกับการที่จะทำให้คนไข้ประสบความสำเร็จให้ได้ครับอยากให้คนไข้ทุกคนกลับมาดีขึ้นครับคุณลุงครับช่วยเอาน้ำแก้วนี้ลินลงอีกแก้วหนึ่งได้ไหมครับได้ครับ โอ้มือสั่นลินได้ไม่ตรงครับโอ้ ผมเวลาถือตะเกียบก็จะมือสั่น เวลากินก็จะมือสั่นมากเลยครับ วันนี้จะผ่าตัดคุณหมอก็เลยโกนหัวให้
และครั้งนี้คุณหมอจะไม่เลือกการผ่าตัดจะไม่ใช้เข็มทิ่มสมองแต่ใช้อุลตราซาวด์เพื่อรักษาแทนครับ
วันนี้จะไม่มีการผ่าตัดแต่ใช้คลื่นอุลตราซาวด์ในการรักษาเส้นประสาทสมองใหม่ ก่อนรักษาให้มาใช้ปากกาเขียนวงกลมมันเขียนได้ไหม โอ้มันไม่อยู่ในวงกลม ตื่นเต้น เขียนไม่ได้ เขียนไม่ได้ ใช้ระบบการรักษาคลื่นสมองแบบนี้ครับ ยิงเข้าไปตรง VO ครับวันนี้คุณหมอเล่นเล็งตรงนี้ครับ จุดที่ชื่อว่า VIM ซึ่งไอ้ตรง VIM นี้คือส่วนที่ทำให้ร่างกายสั่น สมองของแต่ละคนจะมีความใหญ่และความแตกต่างไม่เหมือนกัน คอมพิวเตอร์อย่างเดียวจะจัดการไม่ได้ต้องใช้ฝีมือคน ใส่ใจระดับ 0.1 มิล วันนี้ใช้คลื่นอุลตราซาวด์ในการรักษาสมองผ่านอุลตราซาวด์เรียบร้อยแล้วช่วยเขียนหน่อยได้ไหม ถ้าไม่ดีขึ้นไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะแก้ใหม่ได้ครับ โอ้โห ดูสิ อยู่ในวงกลมแล้วดีขึ้นเยอะเลย โอ้โห เก่งมาก วันนี้มาดูกันครับว่ารินน้ำมือจะสั่นหรือเปล่า พร้อมแล้วครับ 1 2 3โอ้ เก่งมาก ตอนนี้ไม่หกแล้วใช่ไหมครับ สุดยอดมากๆเลย
รู้ครับว่าโรคเส้นประสาทมันมีการรักษาหลายอย่างรวมถึงปาร์กินสันด้วยนะครับที่ประเทศไทยหรือหลายประเทศครับโรคปาร์กินสันก็คือต้องรอให้หายครับไม่มีการผ่าตัดเพื่อที่จะแก้เส้นประสาททำให้มือกลับมาขยับได้ทำให้มีการเดินได้ดีเหมือนคนปกตินะครับยังไม่มีครับดังนั้นผมจะหาข้อมูลการรักษาหรือการป้องกันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆซึ่งอาจจะยังไม่มีในประเทศไทยเป็นข้อมูลที่มาจากต่างประเทศและในเพจของเราเนี่ยคุณหมอหลายท่านก็ติดตามเพจของผมอยู่นะครับแล้วก็บางทีนะครับคุณหมอได้เห็นข้อมูลต่างๆนี้ก็ทักมาที่ผมนะแล้วก็บอกว่าอยากจะไปติดต่อกับคุณหมอที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วผมก็แนะนำไปแล้วก็มีคุณหมอหลายคนซึ่งไปเรียนรู้วิธีการผ่าตัดไปเรียนรู้วิธีการรักษาจากต่างประเทศด้วยคลิปที่มีประโยชน์แบบนี้ครับแล้วรวมถึงเพื่อนๆที่ดูอยู่ในนี้ก็คือเราสามารถตัดสินใจเลือกหมอดีๆครับถ้าเราไม่รู้นะเราก็จะมีวิธีการรักษาแบบเก่าๆเพราะหมอบางท่านก็จะมีการรักษาของเขาเขายังไม่ได้อัปเดตเขาก็คิดว่าวิธีการรักษาของเขาเนี่ยเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วแต่เราเป็นประชาชนธรรมดาเราสามารถเลือกหมอที่ดีเรามีทางเลือกที่ดีมากกว่านั้นโดยการหาข้อมูลดีๆที่เรายังไม่เคยรู้มาก่อนดังนั้นหน้าที่ของผมก็คือจะหาข้อมูลดีๆที่มาจากต่างประเทศครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งพลาดนะครับแล้วก็อีกอันนึงคืออยากให้เพื่อนๆฝากแชร์เยอะครับเพราะยังมีคนหลายคนที่ไม่รู้เรื่องวิธีการรักษาแบบนี้ก็จะใช้วิธีการรักษาแบบเก่าๆลองคิดดูครับว่าคนที่เป็นปาร์กินสันในวัยประมาณ50เป็นโรคที่แบบว่ามือสั่น สั่นทำอะไรไม่ค่อยได้แล้วก็ขาก็เดินไม่ค่อยได้เนี่ยเป็นเวลา30ปีสมมติอายุขัยเรามีอยู่ถึง80จาก50ถึง80นี่มีเวลาถึง30ปีถ้าเราไม่รู้เราก็จะหมดหวังดังนั้นให้เพื่อนๆแชร์แล้วกดติดตามผมจะบอกอีกเรื่องครับว่าพวกเราหลายคนนะฮะคิดในใจว่าเราไม่อยากเป็นโรคร้ายเราไม่อยากเป็นโรคนู้นโรคนี้ถ้าเป็นแล้วทำไงดีถ้าเป็นไม่เจ็บได้จะดีมากๆเลยแต่เราคิดเฉยๆครับมีใบสอบถามนะฮะถามไปดูว่าคุณป้องกันเรื่องโรคภัยไข้เจ็บต่างๆบ้างหรือเปล่าไม่ถึง 20% ที่เรียนรู้และป้องกันครับดังนั้นให้เพื่อนๆคิดว่าเราดูวิดีโอสนุกๆเราเล่นเกมสนุกๆแต่เรียนรู้เรื่องสุขภาพมันจะมีค่ามากกว่าความสนุกภายนอกครับเพราะร่างกายเรามีค่ามากกว่าสิ่งใดครับก็ติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วถ้ามีคลิปดีๆจะมาเผยแพร่กับเพื่อนๆครับและเพื่อนๆถ้าเป็นไม่ได้ให้ติดตามใน LINE แอดนะครับถ้ามีคลิปดีๆจะยิงตรงหาเพื่อนๆครับบ๊ายบาย